รวมชื่อหรือว่านามสกุลเท่ากับ 20 เนี่ยเป็นคนที่มีพฤติกรรมเป็นคนชอบเพ้อฝัน ไม่ชอบอยู่กับที่ไม่ไว้ใจคนอื่น อ่อนไหวง่ายนะคะ มีความรวนเร มีความทะเยอทะยานสูง ชอบทำอะไรใหญ่เกินตัวค่ะ คิดการใหญ่แล้วก็ต้องหาเพื่อนร่วมงานนะคะ หรืออยู่ใต้บังคับบัญชา มีความสามารถร่วมงานด้วยนะคะ ถึงประสบความสำเร็จ หมายเลขนี้นะคะไม่เหมาะกับสุภาพสตรีนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคู่ เช่น แต่งงานช้า หรือว่าไม่ได้แต่ง หรือแต่งแล้วต้องเลิกกัน เกิดการพลัดพรากจากกันนะคะ ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย เป็นเมียน้อย หย่าร้าง รักสามเศร้า หรือว่าเป็นม่ายนะคะ ส่วนโรคภัยก็มีนะคะ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ขับถ่ายไม่ปกตินะคะ อวัยวะภายในต่างๆ ก็ต้องระวัง โรคสุภริสีดวงทวารนะคะ สรุปแล้วเลข 20 ก็ไม่เหมาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเบอร์โทรหรือว่าในชื่อนะคะ ผลรวมก็ยังไม่โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคู่เลขต่อไปใน EP หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยสำหรับวันนี้